สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย ขอกราบสวัสดี FC แฟนช่องสวยๆนะครับผม วันนี้ปู่เยี่ยมจะพามา พบกับอาจารย์โต้งเต่งแล้วครับ โต้งเต่งหรือโต้งเต่งเลย
ตรงเตียงผมไปนั่งคนนี่เขาเตียง
นั่งพูดอะไรเจ้า
นั่งพี่ หันกล้องไม่เสร็จ
วันนี้อาจารย์จะให้ตัวไหนเอามาชมกันแล้วครับ
ไปนั่งเสร็จก่อนนี่นั่งนี้
เดี๋ยวหันที่หันทางให้มันถูกที่ถูกทางก่อน
เอ๊ะ
เอาทั้งพี่บอกให้เอา
เบิ่งอันนี้เขานั่นให้บันทึกอยู่
ฮะ บันทึกตัวเลขแล้วบ่
ยัง
หามุมกล้องสวยๆก่อนนะครับ ว้าวพ่อจารย์คือคักเดี๋ยวเอายกกันนั่นออกมาทั้งพี่
ของเรา
ยกข้าวของออกมา อาจารย์จะให้ตัวไหนวันนี้คอยรับชมกันนะครับผม งวดก่อนจารย์ให้แม่นนะครับให้ที่485ไปไหน485ไปลงเลขท้ายสามตัวท้ายใช่ไหม สามตัวท้ายมีคนหนึ่งเอาไปซื้อ ลอตเตอรี่แล้วครับผม
กดไหมกดบันทึกเลย
มันกดกัน
485
มันเดือดกล้อง
ก็แจ้งข่าวมาว่า จารย์ตรงเตียงหนูได้485 หนึ่งใบ
สวัสดีครับอาจารย์ตรงเตงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนสอง มื้อนี้ก็มีแนวทางของ
เอาเป็นจังไดบัดนี้อยากได้แนวทางนี่หน่อยมัน
<laughs> ได้เลยครับจัดไปเลยงวดนี้
งวดนี้จัดไปเลย
จัดหนักบ่อาจารย์
จัดหนักเลยงวดนี้
ฮ่าฮ่า เบิ่งแนวทางอาจารย์ตรงเตียงครับผม
จัดหนักเลย
เด่นหยังแน่บัดนี้งวดนี้
อันนี้
เด่นอะไรบ้าง
เด่น 9 รอง0
เด่น9 รอง0นะครับ
เลขบน เลขบนครับเลขบน
9มาเนี่ย
เด่น9
9ไม่มา0มาแทน ว่าจังซั่นบ่อาจารย์
9
ว่าเลขเป็นตารางเก่าครับเลขตาราง
รอง 0 รอง0นะครับ
มาบนล่างได้นะครับแม่นบ่
มาได้ตัวนี้
โอ้ยว้าวไปใส่ละ โอ้ว้าวก็อยู่ดีแท้
ดูดีมันแดดบดเด้
เด่น9รอง0นะครับ
ต่อไป
จับคู่ครับ
ครับคู่กับมี
จับคู่
ส่วนมากเฮ็ดเลขเป็นตารางนะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นอันคือของผู้อื่นอันนี้เป็นตารางเลยเลขจับตาราง
อ๋อ ครับผม
ไอ้เบิ้งนะครับนี่เป็นตาราง
ตามชมเลยครับ ตารางมี8มี9มี0มี0มี1มี2เอาจะมาตัวไหนครับ
จับคู่
จับคู่กันเลยที่08 09 00 18 19 10 28 29 20กับทุกตัว ก็เป็น 80
อ๋อ สามตัวนี้มี
90
ตาม
192บ่
ครับสามตัวมีสองหาง
สามตัวสองหาง192 791
ครับมีแค่นี้
นะครับ เน้นที่192บ่
เน้นทุกหางสามตัวเน้นทุกหาง
สามตัวให้ที่
อ๋อเน้นทุกหางนะครับ
แล้วก็ไปเข้าเลข
192 กับ 791ครับ
192
ท้ายเลขหน้าก็ได้เลขนี้
โอ
92 บ้นหรือล่าง
ในงวดก่อน
อันนี้เลขบนครับสูตรนี้เลขบน
เข่าท้ายสามตัวนะครับ
บนอย่างเดียวนะครับเน้นที่92กับ02
ฉะนั้นแล้วก็ FC ก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อในงวดที่ผ่านมาเข่าสามตัวละหลังนะครับ
นะมันน้อยตัว
เลขท้ายเข่าท้ายสามตัวนะครับ
เอามาให้โชว์น้ำแน่บาท
อ๋อ
โชว์ใกล้ๆกล้องแน่บาท
อันนี้เลขบน
ใครดูไม่ชัด
นะครับ
จะใกล้ๆให้นะครับผม วิ่งที่890 012นะครับตัวประกบที่90 00 91 01 92 02 3ตัวให้ที่192กับ791ครับผม อาจารย์โต่งเตงพารวยนะครับผม มีแค่นี้เอาตัวเลขไปจัดซื้อจัดหาเลขรางวัลที่1ของรัฐบาลนะครับ เลขท้าย2ตัว9202หรือบนก็ว่ากันป้ายนะครับ จัดหาตามแผงนะครับเดี๋ยวนี้คงพอมี
นี่ครับกำลังออกมา
เลขวิ่ง90นะครับเอาจับที่9ที่0นะครับ92 91 02 01ไปทำนองนี้นะครับผม อ้าว
ต่อไปจะเป็นเลขล่างครับบัดนี้
ต่อไปชุดล่าง
เลขล่าง
การส่งเตียงปล่อยล่างแล้วครับ
ล่าง ล่างงวดนี้ก็บอลายหางให้เก่าครับจับเป็นตารางให้เก่าได้แค่4หาง
สี่หางมีตัวใดนะครับ
เลขล่างนะเลขล่าง เลขตารางครับ
842
ตัวแรกก็842แล้วก็012ตัวประกบ จับคู่ก็ได้40 41 42ครับ
82บ่จับนี่เนาะ
บอจับครับ
เลขงามดิ
แล้วก็21
21
20 22
20แล้วก็22 นะครับอ๋อเป็น
ครับแต่พอล่างไม่ต้องซื้อบนนะครับอันนี้ล่าง
ล่างนี่สี่หางอ๋อหกหาง
หกหาง
หกหางนะครับ40
ว่างวดนี้ได้แค่
41 42
6หางครับ
20 21
มันจะมี
22นะครับ
6หางมี9หางมี15หาง บางงวดจะได้15หาง
แต่ว่า
งวดก่อน
คัดมาแล้ว
งวดนี้ได้หก
6หาง
อันนี้คัดมาแล้วเห็นบ่
คัดมาแล้วครับ
กลับมาแล้ววันนี้เอาสองคือมีซ้ำตัวสองตัวบัดนี้อาจารย์
ครับ เอามันก็มาสองเงินตัว
22กันดิ
อ๋อ
42 ครับ 22
สาเหตุที่ว่าได้สองสองมันบ่
ใน22
ครับผมว่าอยู่คือจังสองตัวซ้ำกัน
วิ่งสี่รองสองครับงวดนี้เลขล่าง
ล่างวิ่งสี่ลองสอง
ครับ
มา ทางนี้เห็นบาท ใกล้ๆให้หน่อยปู่เยี่ยมมองไม่เห็นดู เลขล่างนะครับผม ให้ที่842ตัวรับคือ012วิ่งที่4กับ2นะครับผม ก็จะได้ตัวเลขออกมา4020 4121 4222แล้วครับ เน้นไปที่ล่างอย่างเดียวนะครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม งวด17 กุมภาพันธ์ 2565แล้วครับ ชัดไหมชัดไหมชัดไหม เป็นตัวเลขจากจานตรงเตงนะครับ ชอบก็ใช่ ไม่ก็ผ่านนะครับผม นะครับชอบไหมชอบไหมวิ่ง4กับ2ห่วย ติดปู่เยี่ยมมัก2ไว้บาทเนี่ย <laughs> โอ้มักหลาย2เนี่ย เอา2ไปใส่ที่ไหน2ไปใส่ที่ไหน นะครับ42กับ22ระว่างนะครับผม เน้นให้ที่4020 42ไม่เน้นนะครับผม โอเค ได้ตัวเลขแล้วนะครับ
แล้วจะมีโค้งสุดท้ายวันที่16บ่เกิน3 โมงเช้าครับจะปล่อยเด็ดที่เดียวเลย
อ๋อวันที่ 16
โค้งสุดท้ายปล่อยหางเดียวนะครับผม
ที่ 16วันที่ 16จะปล่อยโค้งสุดท้าย
ครับ
อ๋อหางเดียวเน้นๆเลย
หางเดียวเน้นเลข3ตัวไปเลย
อ๋อครับผม
หางเดียวแล้วก็เลข3ตัวหางเดียวเลข ล่างหางเดียวครับวันที่16บ่เกิน3 โมงเช้า
ชมทุ่งนาแล้วครับ
อ๋อครับผมครับ
ปล่อยเน้น